สวัสดีค่ะมิโยโกะฝนฝนนะคะ วันนี้ฝนจะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์เพื่อการดีท็อกแนวใหม่นี่ ตัวนี้เลยค่ะ FOS ค่ะดีท็อกกลิ่นแอปเปิลนะคะ กล่องเขียวๆ แล้วก็มีรูปแอปเปิลขวดใหญ่ๆ แบบนี้แน่นอนค่ะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่ ท้องผูกขับถ่ายไม่ตรงเวลาหรือว่าใครที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ FOS ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเขามีส่วนผสมอะไรกันบ้างแล้วช่วยแล้วก็ดียังไงนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ย FOS ตัวนี้นะคะก็คือใครที่แบบท้องผูกหรือว่าถ่ายไม่ตรงเวลามีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ ตัวนี้มันจะมีส่วนผสมของไฟเบอร์ถึง 10 กรัม ก็จะช่วยให้ระบบ ขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้น และนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของโอลิโกฟรุกโตสนะคะ ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะทำให้ระบบย่อยในลำไส้ของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นด้วย หลายคนนะคะกลัวว่าทานตัวนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนยาถ่ายยาระบาย ขอบอกเลยว่า FOS Detox กลิ่นแอปเปิลตัวนี้เนี่ยปราศจากยาถ่ายแล้วก็ยาระบาย 100% ฉะนั้นเมื่อเราทานไปแล้วเนี่ยระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น เพื่อนๆก็สามารถหยุดทานได้โดยที่ไม่ทำให้กลับมาท้องผูกอีกนะคะ ฉะนั้นก็คือปลอดภัยหายห่วงรับประทานได้แน่นอน เรื่องของระบบขับถ่ายผ่านไปแล้วสำหรับใครที่ต้องการดีท็อกล้างสารพิษ ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยล้างสารพิษในร่างกายของเราได้ดีมากๆเลย แล้วก็อย่างที่ฝนบอกไปว่าสำหรับใครที่แบบต้องการลดน้ำหนักนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ สามารถทานแทนมื้อเย็นก็ได้ หรือว่าจะทาน FOS ตัวนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทานข้าวเย็นก็คือก่อนมื้ออาหารก็ได้เหมือนกัน ก็จะทำให้เราอิ่มไวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้ฝนก็แนะนำเลย เพราะว่าทานไปแล้วเนี่ย เราจะไม่รู้สึกปวดท้องหรือว่าไม่รู้สึกว่าเป็นการบิดลำไส้ก็คือทานเราจะรู้สึกปกติเลย เพราะว่ามันจะมีบางยี่ห้อนะคะ ที่ฝนเคยลองทานเนี่ย ทานแล้วจะรู้สึกแบบปวดท้องมากๆเลย แล้วก็เวลาถ่ายออกมาเหมือนแบบท้องเสียอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถทานก่อนนอนก็ได้นะคะ แล้วก็พอตื่นมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าขับถ่ายสบายโล่งเชียวนะ วิธีทานนะคะ ก็จะมีบอกอยู่ตรง ข้างกล่องตรงนี้นะคะ ก็คือทานวันละ1ซองนะคะ ก็คือเราสามารถเทลงในน้ำธรรมดาหรือว่าน้ำเย็นก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆชอบทานเลย1แก้วนะคะ ก็คนให้ละลายแล้วเราก็ดื่มวันละ1ซองแค่นั้นเองสำหรับ FOS Detox กลิ่นแอปเปิล1กล่องนะคะ ก็ จะมีทั้งหมด 15 ซองจะมาเป็นแบบนี้นะคะ ในแต่ละซองเนี่ยก็จะมี บอกอยู่นะคะว่าผลิตวันไหนหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ อย่างอันนี้ก็คือผลิต 31 เดือน 8 2013 หมดอายุ 2015 นะคะ ประมาณนี้นะ ใครสนใจก็ลองไปสั่งซื้อมาทานได้นะคะ อันนี้ฝนก็มาแนะนำเพื่อนๆนะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเรื่องระบบขับถ่ายเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากใจมากๆ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยได้ดีเลยนะคะ ฝนก็ทานอยู่บ่อยๆเหมือนกัน โดยเฉพาะแม่ฝนเนี่ยท้องผูก เขาก็จะทานตัวนี้แหละ ก็จะช่วยให้แบบขับถ่ายได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะคะกับ FOS Detox กลิ่นแอปเปิลนั่นเอง นี่เป็นแบบนี้นะ ไปลองซื้อกันมาทานดูแล้วกันเนาะสำหรับคลิปหน้ามีอะไรจะแนะนำก็ติดตามกันได้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ฟอส กลิ่นแอปเปิ้ล ศาสตร์และศิลป์ของการใช้ชีวิต สมดุลแห่งชีวิตที่ทุกคนปรารถนา สกัดจากธรรมชาติ 100% หอม อร่อย ดื่มง่าย ขับล้างสารพิษตกค้างทุกระบบของร่างกาย เพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดี ปรับสมดุลระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นใน 7 วัน โอลิโกฟรุกโตส คือสารสกัดจากพืชของต้นชิโคลี่ มีคุณสมบัติเป็นเส้นใยไฟเบอร์ที่ไม่ถูกย่อยในทางเดินอาหารส่วนต้น จึงมีส่วนช่วยในการกระตุ้นของการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ชนิดที่ดีต่อสุขภาพ ผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์จากเบนิโอ ยืนยันว่าสัดส่วนจำนวนบิฟิโดแบคทีเรียจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นจาก 20% เป็น 71% และจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีต่อสุขภาพจะมีจำนวนน้อยลง โอลิโกฟรุกโตสของเบนิโอ กับ 5 ประโยชน์หลักเพื่อสุขภาพที่ดี 1. ปรับสมดุลระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น เนื่องจากเป็นใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ และทำให้สามารถขับถ่ายได้อย่างเป็นธรรมชาติในทุกวัน 2. ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ สามารถลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในตับได้ถึง 40% 3. มีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติก เนื่องจากโอลิโกฟรุกโตสเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ 4. เพิ่มการดูดซึมแคลเซียม แมกนีเซียม ช่วยป้องกันการเสื่อมสลายของมวลกระดูก 5. ช่วยให้อิ่มท้อง เนื่องจากคุณสมบัติความเป็นใยอาหาร ไม่หิวบ่อย ไม่อยากอาหารระหว่างวัน ใยอาหารที่มีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำ ช่วยให้การทำงานของระบบขับถ่ายดีขึ้น เบต้ากลูแคนจากข้าวโอ๊ต อุดมไปด้วยโปรตีน วิตามิน เกลือแร่ สารแอนตี้ออกซิแดนต์ และใยอาหาร มีส่วนช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ผงบุก อีกหนึ่งใยอาหารที่มีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำ จึงช่วยลดปริมาณอาหารในแต่ละมื้อได้ อีกทั้งยังช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นอีกด้วย สารสกัดจากผลส้มแขก มีคุณสมบัติในการช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในวงจรการย่อยสลายน้ำตาลในร่างกาย และช่วยกระตุ้นการทำงานของแอลคาร์นิทีนในการเผาผลาญไขมัน คลอโรฟิลล์ช่วยเสริมสร้างการทำงานของเม็ดเลือดแดง ชะล้างสารพิษในเลือด ช่วยให้ระบบการย่อยและระบบการขับถ่ายดีขึ้น ลดอัตราการเกิดอาการผิดปกติระหว่างมีประจำเดือน วิตามินซี ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ อีกทั้งยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสเปล่งปลั่งอีกด้วย FOS กลิ่นแอปเปิ้ล สกัดจากธรรมชาติ 100% หอม อร่อย ดื่มง่าย คุณประโยชน์ที่ได้แบบเต็มๆ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
094-435-0404 089-071-8889